สวัสดีครับ คือวันนี้ครับผมไปตลาดอีกแล้วครับ แล้วก็ เจออันนี้ครับ คือไปร้านเดิมครับร้านป้าร้านเดิมที่เคย นำมารับประทานให้ชมกันนะครับ แล้วทีเนี้ยคือคนเขามุงกันเยอะอีกแล้ว แล้วผมก็เห็นอันเนี้ย อยู่ใน อยู่ในกะละมังเหล็กอะครับ เป็นถุงๆนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยขนมเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าขนมข้าวต้มหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยหยิบขึ้นมาให้กับป้าอีกคนนึง คือวันนี้จะมีสองคนครับ ทุกที่จะมีคนเดียว ว่าอันเนี้ย ผมจำได้ว่ามันต้องกินกับน้ำตาลไง ผมก็เลยถามว่ามีน้ำตาลไหม เขาบอกมี แยกให้ไง แล้วเขาก็หยิบใส่ถุงให้ผมเลยครับ สิบห้าบาท เหมือนกับ คือมันหยิบง่ายไง ผมก็เลยได้มา ตอนแรกนึกว่าวันนี้จะไม่ได้กินขนมแล้วเพราะคนเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่าขนมข้าวต้มนี้นะครับ โรยมะพร้าวจะเป็นรสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอา จานมาใส่ครับ พวกนี้เป็นแซนด์วิชนะครับ แซนด์วิชก็แปลกมากเลยครับ คือเขามีไม่ได้แปลกดีมากเลยครับ คือเขามีให้เลือกแบบว่าไข่ไข่สุกไข่ไม่สุกอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ สามารถไปหยิบได้ไม่ใช่ร้านนี้นะครับ เป็นอีกร้านหนึ่งในตลาดนะครับ อ่ะ มาแล้วครับ นี่ร้านขนม เจ้าเก่านะครับ ซึ่งผมยังจำชื่อไม่ได้หรอกครับว่าชื่อร้านอะไรนี่นะครับ เราแกะแล้วเอาน้ำตาลใส่ แต่ว่าท่านผู้ชมเตือนผมมาบอกว่าอย่าไปกินหวานเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะกินแค่ ชิ้นเดียวเท่านั้นเองครับ อันนี้มันมีอยู่สามส่วนใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ผมจะหั่นออกมาแค่ชิ้นเดียวแล้วโรยน้ำตาลกินนะครับ คือกินปริมาณน้อยลงนะครับ เดี๋ยวมาโรยกันครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทานกับกาแฟครับ เพราะว่าตอนเช้าผมต้องทานกาแฟครับ จะได้ตื่นสว่างโล่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ชงกาแฟก่อนแล้วกันครับ ก็เหลือนิดเดียวนะครับสำหรับกาแฟดริปผมนะครับ ใส่เข้าไปครับวันนี้ นี่เห็นไหมครับ ใส่ไปในถ้วยกรอง เอ่อกระดาษกรองนะครับ ซึ่งรองด้วย เอ่อถ้วยกรองซึ่งซึ่งรองด้วยกระดาษกรองอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องใส่เยอะไปเพราะว่ามันเปลืองครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับปึ๊บแล้วเดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนนะครับ แล้วมันจะหยดติ้ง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 ลงไป ในนี้นะครับ ในแก้วลีลักคุมะนี่นะครับ เดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนก่อนนะครับ เนี่ยครับอย่างนี้ครับ ได้ยินเสียงน้ำหยดลงมาไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ นี่คือน้ำกาแฟนะครับ ที่ เรากดน้ำร้อนใส่ลงไปข้างบนใช่ไหมครับ มันก็จะ ชะเอากาแฟ ผงกาแฟ กลั่นกรองมาเป็นกาแฟข้างล่างเนี่ยหอมหอมครับ อันเนี้ยคือใครชอบกลิ่นหอมนะครับ จะต้องกินกาแฟแบบนี้นะครับ โอเค ได้มาแล้วครับ เนี่ย หอมครับ และทีนี้นะครับ น้ำตาลเราใช้เราจะใช้น้ำตาลนี้ก็ได้ครับ เพราะว่า ป้าให้มาซะเยอะเลยครับ เอาใส่กาแฟไปเลยนะครับ ตอนแรกผมเตรียมอันนี้มาครับ น้ำตาลที่เหลือจากการแบบไปซื้อบะหมี่ซื้ออะไรมา ทานนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ผมมองเหลือบอันนี้เฮ้ยอันนี้เขาให้เยอะมากครับ น้ำตาลขนมข้าวต้มเนี่ยครับ เนี่ยให้น้ำตาลผมมาเยอะเลยนะครับ ผมเอามาใส่กาแฟซะเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องทิ้งไปอย่างน่าเสียดายนะครับ นี่ดูเลยครับถุงเริ่มเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาใส่ น่าจะเป็นน้ำตาลแบบที่เรากินกันเนี่ยแหละครับ ใส่ลงไปนะครับ ปกติกาแฟผมไม่ได้ใส่น้ำตาลหรอกครับ แต่วันนี้ใส่สักช้อนหนึ่งแล้วกัน นี่นี่นะครับ ใส่ครับคน แล้วนี่นะครับ ผมจะ เอาขนมข้าวต้มนี้นะครับ ตัก ออกมาแค่ หนึ่งในสามนะครับ นี่โอ้ยโอ้โหดูข้างในครับ ข้างในกล้วย กล้วยแดงสวยน่ารับประทานมากเลยครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เราก็เอามาใส่ จานใบเล็กนี้นะครับ ดูสิครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลที่เขาให้มา นี่ใส่ลงไปครับ โรยเข้าไปโรยโรยเรียกว่าโรยนะครับโรยน้ำตาลครับ ใส่เข้าไปตรงมะพร้าวนะครับ ให้มันเข้าไปในกล้วยนะครับ นี่ อ่าพอละ นี่ แล้วทีนี้มาชิมกันครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ได้เวลาแห่งความอร่อยแล้วครับ อุ้ยโหมันเหนียวครับ โอเค อืม ก็ต้องบอกว่ามันอร่อยแล้วครับ ขนมไทยเนี่ยอร่อยจริงๆครับ อืออร่อยครับ เดี๋ยวกาแฟสักหน่อย เดี๋ยวนี้คน นิยมกินกาแฟกันเยอะขึ้นนะครับ ก็มากินกับ ขนมไทยนี่แหละครับ เปล่านะ สดชื่นครับ จริงๆ มันดีจริงๆครับ การกินขนม กับกาแฟนี่นะครับ เข้ากันมากเลยครับ เดี๋ยวเอาอีก เอาตรงที่เป็นกล้วยหน่อยดีกว่าครับเนี่ยตรงเป็นที่เป็นกล้วยเอาคำใหญ่ๆเลยครับ มีมะพร้าวอยู่รอบๆนี่นะครับ น่ารับประทานจริงครับ อืม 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 คือมันได้ความมันของ ตัวข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าว นะครับแล้วก็ ความหวาน หวานหอมนุ่มละมุน ของ กล้วยนะครับแล้วก็ หวานด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วเลยก็ต้องเอาขมมาตัดหน่อยด้วยกาแฟครับ เยี่ยมมากครับ อืม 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 อร่อยครับ ยังเหลืออีกสองชิ้นต้องอดใจไว้ครับเพราะท่านผู้ชม เตือนผมว่าอย่ารับประทานหวานมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวโรยน้ำตาลทิ้งไว้ก่อนครับจะได้เข้าเนื้อครับ เรามัดเก็บไว้นะครับเอาไว้ชงกาแฟหรือว่า เอาไว้ใส่อย่างอื่นนะ ทิ้งไปก็เสียดายครับ แต่ว่า ผมว่าควรจะเอาใส่ถุงอะไรอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าตอนตอนนี้ ปากถุงมันจะมีเศษน้ำตาลแล้วบางทีมดอาจจะขึ้นนะครับ ก็ยังไงผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ ทุกคนนะครับติดตามชมคลิปผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปหา อาหารอร่อยๆขนมอร่อยๆที่ราคาอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับแล้วเรามารับประทานกันครับ นะครับ อืม อย่างนี้เช้านี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคนมากครับสวัสดีครับ